ผมดาพงศ์ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หมายท่าสารฮะสะพานตรงไหนก็ไม่รู้ นะแวะๆมาดูพอดีเห็นพี่เขาตกอยู่ ก็เลย มาลองเป็นเพื่อนกันดูนะครับตอนนี้คลองเล็กหาที่ล่มๆอยู่คลองสะพานเท่าไหร่นะพี่ เขตดอนตูมนะครับเขตดอนตูมวันนี้ผมจะมาผสมเหยื่อหน้าหมายนะครับอุปกรณ์ก็มีตามนี้นะครับลำ20 บาท1ถุง นะครับกากมะพร้าวคั่ว นะ ขนมปัง20 บาท1ถุงนะครับ กะทิ นะครับ แล้วก็ไข่ไก่3ใบอันนี้เป็นเหยื่อทดลองนะครับเหยื่อทดลอง ผสมกันหน้าหมายให้เห็นเลยนะครับ อันดับแรก ตีไข่ลงไปก่อน นะ3ใบขยะเก็บด้วยนะครับ เก็บด้วยขยะ ไข่3ใบ จะลองดูว่าเหยื่อต้องมีสูตรจริงไหมนะครับ นะ ตามด้วยกะทิ1กล่อง ครับกะทิกล่องน้อยกล่องน้อยๆนะฮะกล่องละ17 บาท1กล่องนะครับ เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน คนแบบนี้เลยนะครับคนให้เข้ากันเลย นะจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้นะครับได้หมด หลังจากนั้นก็ให้ใส่มะพร้าวก่อนนะครับ เพื่อที่มะพร้าวเนี่ยจะไปอมไข่ไก่กับกะทินะครับให้ใส่มะพร้าวก่อน มะพร้าวคั่วนะครับมะพร้าวคั่ว เสร็จแล้วก็คน ให้เข้ากันนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ตามด้วย ลำ1ถุงนะครับ แหมกรรไกรก็ช่างคมเหลือเกิน ต้องไปซื้อใหม่ซะแล้ว นะลำ1ถุง ใส่ไปเลยนะครับ ขยะเก็บหมดนะครับอย่าทิ้งไว้เสร็จแล้วคราวนี้ใช้มือคนแล้ว นะครับคนให้เข้ากัน ตามด้วยขนมปัง1ถุง อันนี้ลำกับส่วนผสมแรกเข้ากันแล้วนะครับก็ตามด้วยขนมปัง1ถุง เข้ากันไปเลย ครับ ผสมกันหน้าหมายเห็นเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ ครับตอนนี้ตีไปแล้วนะฮะ5คันแก้ไขนะครับ4คัน นะเอามา5คันแต่ว่าไม่ได้ลง5คันนะครับลง4คันเพราะมันเป็นคลองเล็กๆมาลองดูคลองท่าสารดู ครับ ผมมาถึงตอนประมาณ10 โมงครึ่ง นะ เห็นมีพี่เขาตกอยู่ก็เลย ลองดูมันล่มด้วยนะครับ เลาะหาตำแหน่งตกมาตั้งนาน ไม่มีที่ตก นี่ฮะสภาพคลองเป็นลักษณะนี้นะครับ นะคลองไม่กว้างเท่าไหร่น่าจะประมาณ30 เมตรได้ 20-10 เมตรได้นะครับประมาณนี้นะครับ สะพานทางที่จะไปดอนตูมนะครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับตีไปแล้วนะฮะโอเคนะครับ เอาละครับแต้มแรก ตัวใหญ่เลย มีลุ้นมีลุ้นอะไรครับ
เรากำลังพกกระเบียนเนี่ย
นี่แหละมานี้แหละ
นี่
ใช้ได้
คิดดูว่าเอาไป
มีลุ้นมีลุ้น
เกิดมีนะ ไม่ได้กันนะ
ใช่กำลังทอดกำลังทอด ไว้กำลังทอด ครับตอนนี้คันที่3มีอาการนะเดี๋ยวผมจะไปดูหน่อยนะ เปล่าครับหลุด ครับตอนนี้มาดูเทคนิคระหว่างรอปลานะฮะขนมปังที่เราใช้ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือขนมปังหนึ่งแผ่นเนี่ยมาตัดเป็นชิ้นประมาณขนาดนี้นะครับ ประมาณ2 เซนนะฮะเพื่อที่จะร้อย เขาเรียกว่าห้อยติ้งนะครับเข้าไปในตะกร้อนี่นะครับ ก็ตัดแล้วเนี่ยก็จะฉีดหัวเชื้อไปหน่อยนึงครับ นะฉีดหัวเชื้อไปหน่อยนึง เราหากล่องอาหารนะครับในร้านสะดวกซื้อเนี่ยที่ว่า ซื้อมาแล้วนะฮะเก็บไว้ก็ใช้แบบนี้ฮะกันเวลา มันโดนลมโดนแดดนะครับจะได้ไม่ต้องแข็งขนมปังจะไม่แข็งนะฮะเสร็จแล้วก็ตัด แล้วก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยังฟูๆอยู่นะ ครับ แล้วตัดแล้วนะครับ ก็ มาทำให้มันแบนนะฮะจะหาขวดลักษณะนี้นะครับ กด มันก็จะได้ความฟ้างขึ้นอีกนะครับ นะฮะ จะได้ความฟ้างขึ้นอีก ผมจะแบ่งอีกท่อนหนึ่งนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะ จะตัดแบ่งอีกท่อนหนึ่งนะครับ ตัดประมาณ 2-3 เซนนะฮะ เสร็จแล้วก็จะร้อยนี่ มัดนะครับม้วนเข้ากับตัวสายเบ็ดนะครับ นี่สำหรับปลาเล็กนะฮะถ้าเขาไม่กินพวกอาหารอย่างอื่น ไม่กิน เส้นเดือนหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็ใช้ขนมปังร้อยอย่างเงี้ยแล้วบีบ นะครับบีบก็กดให้มันมานั่งกับตัวเบ็ดอย่างนี้นะฮะ นะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้ลมแรงไปหน่อยนะครับขออภัย ตรงนี้ปลาดึงไป2 ทีแล้วเงียบเลยนะฮะ อย่างลักษณะนี้ตัวเบ็ดนี้จะเกี่ยวโฟมก็ได้นะครับจะเกี่ยวหมูมันก็ได้นะ ดูให้พอดีคำนะ แล้วก็บีบเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะช่วยเรียกปลาให้เข้าส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็น หลากหลายเมนูนะฮะขนมปังก็ได้นะครับเหยื่อก็ได้แล้วเราก็ปั้นตะกร้อปั้นเหยื่อเข้าไปลักษณะนี้นะครับ เห็นนะฮะ นี่ครับปั้นลักษณะนี้ ไม่ต้องแน่นมากนะครับบีบครั้งเดียว เพราะเหยื่อผมชอบสไตล์เหนียวนุ่มนะครับแตกตัวง่าย เวลาตีเนี่ยถ้าเราไม่ อยากให้มันพันกันนะก็เอานิ้วเนี่ยกด ให้มันเป็นรูบุ๋มลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอานิ้วฝังลงไปมาชิ้นมันจะพอดี ตีแล้วมันจะไม่พันกับ ข้างบนนะครับเวลาขึ้นมาแล้วมันจะแกว่งพันข้างบนเนี่ยตีเหน็บไว้ กดเหน็บไว้ขนาดนี้นะครับส่วนตัวล่างนี่ก็ปล่อย โอเคนะครับ ได้แล้ว
น้ำเบียร์
ต้องตีไปเนี่ย
ได้
เขาบอกว่ามันกินใกล้ๆ ได้ตัวแล้วครับ <laughs> คันเล็กน่าจะมีปลากินนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อน
ผมก็ไปตกแล้วแต่เราข้าวมาเนี่ย
ปลากระมังครับ ตัวน้อยๆ เหยื่อยังเหลือเดี๋ยวตีต่อ ใหญ่ๆนี่ตัวเป็นเหยื่อยังเหลือนะครับจะตีต่อ ครับตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3:30นะครับตอนนี้ ก็ปลาเงียบแล้วนะครับก็ผมก็จะกลับแล้ว แต่ฝากเรื่องขยะด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บขยะ นะขยะตอนนี้ผมเก็บรวมๆกองไว้ก่อนนะ ครับไปตกปลาก็อย่าทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับนี่นะฮะ ขยะ ครับ ตามต้นไม้ก็มีเห็นไหมครับนะ เดี๋ยวผมจะเก็บเท่าที่เก็บได้นะฮะชิ้นใหญ่ๆนะครับก็ช่วยกันรักษาความสะอาดหน่อยนะครับ หมายจะไม่ถูกปิดนะครับแล้วก็คนอื่นเขาไม่เดือดร้อนด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูผลงานก่อนนะครับ ได้ปลากระแหนะครับประมาณ 7-8 ตัว ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับ ช่วงนี้ผมจะไม่ได้ใส่ ตะข่ายแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7ตัวนะครับ ก็ไซส์ก็โอเคอยู่นะฮะ นะโอเคนะครับ นะเพราะว่าถ้าใส่กระชังเอาไว้หลังรถเนี่ย เวลาไปถึงบ้านแล้วเกล็ดมันขูดไม่ออกนะครับมันแห้งนะฮะก็เลยต้องซื้อลังมาพอดีฉลองลังใหม่เลยนะครับ257 บาทนะครับ ก็โอเคอยู่ เป็นลังจาก Lazada นะครับไปตกได้ก็ใส่ไปเลย 7-8 ตัวนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตาม